มาดูตัวนี้นะครับ อัตราส่วนตรีโกณมิติที่เราจะใช้นะครับนะนะครับ ลักษณะมุมอะไรต่างๆ นี่เป็นการประยุกต์ใช้ของตรีโกณนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะการหาองศา อ่ะมาดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ามาจากไหนอย่างไรนะครับของอัตราส่วนตรีโกณมิติลักษณะนี้นะครับนะถ้าเรามองนะครับนะอ่ามันคือความสัมพันธ์ของในลักษณะของพีทาโกรัสนั่นเองนะครับว่าเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้นะครับนะนะครับอ่าถ้าเรากำหนดว่าเอาความยาวของด้านตรงข้ามมุม A หารด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับนะอ่าเราก็จะเรียกตัวนี้ว่า sin A นะครับอ่านว่า sin นะครับนะนะครับเนี่ย sin A นะครับก็คือ sin ของมุม A นะครับความยาวของด้านตรงข้ามมุม A มุม A อยู่ตรงนี้นะครับด้านตรงข้ามมุม A เนี่ยยาว A หน่วยนะครับก็เป็นเศษ A นะครับ หารด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านตรงข้ามมุม C ยาว C หน่วยนะครับนะก็เป็นเศษ A ส่วน C นะครับ บางครั้งเราไม่อยากจำยาวๆแบบนี้นะครับนะเราก็จะเรียกสั้นๆว่าข้ามฉากเนี่ยตัวนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็เราจำลักษณะว่าไซน์ข้ามฉากแต่นักเรียนต้องรู้ว่าข้ามก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A หรือว่ามุมนั้นนะครับนะ ฉากก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ แล้วก็ cos A นะครับ cos ก็คือ cosine นั่นเองนะครับนะอันนี้ชื่อย่อของมันนะครับนะ cos A ก็เท่ากับความยาวของด้านประชิดมุม A หารด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับอ่าเราก็จะเขียนสั้นๆว่าชิดฉากนะครับ นะ cos A นะครับความยาวของด้านประชิดมุม A ด้านไหนหลักประชิดมุม A ก็คือด้าน เอ ซี นะครับซึ่งมีความยาว B หน่วยนะครับอ่าก็ได้เป็น B นะครับส่วนด้านความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็ C นะครับก็เป็นเศษ B ส่วน C นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับนะแทนนะครับทีนี้แทนก็คืออ่าอัตราส่วนของไซน์หารด้วย cos นะครับนะก็ได้เป็นค่าแทนนะครับเพราะฉะนั้นค่าอื่นๆ cot sec และ cosec นะครับนักเรียนก็ต้องจำว่ามันมาจากความสัมพันธ์ของส่วนกลับอะไรนะครับตรงนี้อ่าลองไปเติมดูนะครับในช่องนี้ช่องนี้และของ cosec นะครับ